สวัสดีครับคุณผู้ชม Tip and Trick for you คลิปนี้จะมาแนะนำ วิธีปิดการใช้งานหน้าจอสัมผัสบนมือถือนั่นเอง เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตอนนี้หน้าจอสัมผัสยังใช้งานได้ตามปกติใช่ไหมครับ โอเค เราจะทำการปิดการใช้งานหน้าจอมือถือนะครับปึ๊บ นี่ครับไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ ค้างเติ่งเลยคุณผู้ชมเปิดการใช้งานปึ๊บ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับคุณผู้ชม เรามาดูในส่วนของการดู YouTube บ้าง ตอนนี้ YouTube นะครับก็สามารถนะครับดูได้ตามปกตินะครับคุณผู้ชม นะฮะก็จะประมาณนี้อ่ะถ้าเกิดเราทำการปิดสัมผัสล่ะนะฮะการสัมผัสหน้าจอมือถือก็ใช้เหมือนเดิมครับปุ๊บเลื่อนลงมา
ลักษณะเหมือนเปิดอนุญาตการให้สิทธิ์
แต่เนี่ยเราแตะใช้งานอะไรไม่ได้แล้วนะครับ
เปิดใช้อนุญาตการให้สิทธิ์นะครับตรงนี้
อ่ะเปิดใช้
ด้านขวานะครับ
นี่ครับ
หลังจากนั้น นี่ครับอนุญาตการให้สิทธิ์แล้วก็เปิดใช้ครับ
ปิด นะฮะโอเคคุณผู้ชมเราไปดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับอันดับแรกให้คุณผู้ชมเข้าไปที่
หลังจากนั้น
Play Store แล้วพิมพ์คำว่า Touch Locker T O U C H เว้นวรรค L O C K E R หลังจากนั้นกดค้นหา ตัวแอปจะอยู่ประมาณอันที่สามนะครับ Touch Locker แล้วก็แตะเข้าไป ทำการติดตั้ง ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จเปิดใช้งาน ตอบตกลง อนุญาตให้สิทธิ์ เสร็จแล้วแบ็กกลับ พอมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมแตะที่ Transparent Status Bar Icon นะตรงนี้ หลังจากนั้นแตะที่ Lock from Notification ตรงนี้ สำหรับการตั้งค่าก็มีแค่นี้นะครับอาทดสอบไปใช้งานกัน Home กดปุ่ม Home ออกไปนะครับ นะเวลาเวลาเราทำการปิดการใช้งานทัชสกรีนนะครับหรือว่าสัมผัสหน้าจอก็ แตะที่แถบแจ้งเตือนลงมานะครับ แล้วก็แตะที่ลูกกุญแจทางด้านซ้ายมือนะฮะจะมีสองดอกนะ <laughs> มันจะมีสองอันนะครับ อันซ้ายอันขวานะครับอันซ้ายคือ unlock ปุ๊บเนี่ยมันจะขยับไปไหนไม่ได้นะครับ อ่า ทำไมต่อไปคลายล็อกปุ๊บแตะที่ด้านขวานะครับลูกกุญแจลูกกุญแจด้านขวา ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีปิดการใช้งานหน้าจอสัมผัสบนมือถือนั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Tip and Trick for you ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ